สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ 21 มีนาคม 2555 กับคุณไอรดาวันโมกขพาและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวเด่นที่น่าติดตามในวันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเสนอศิลาจารึกวัดมหาวนารามขึ้นเป็นทะเบียนมรดกความทรงจำแห่งโลกนะคะส่วนเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดค่ะก็ได้แอบลักลอบโยนยาเสพติดเข้าไปในเรือนจำนะคะและสภาพอากาศที่แห้งแล้งในขณะนี้ค่ะก็ส่งผลให้ลำน้ำมูลน้อยลดระดับลงอย่างรวดเร็วนะคะติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงได้รับเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกในเดือนใดนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เดือนตุลาคมค่ะ ข้อ 2 เดือนมกราคม ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ค่ะ ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน 2 ที่นั่งค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีเสนอศิลาจารึกวัดมหาวนาราม ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกค่ะ ศาสตราจารย์คุณหญิงแม้นวาชวลิตประธานคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยแผนงานความทรงจำแห่งโลก พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ลงพื้นที่สำรวจวัดต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการว่าด้วยแผนความทรงจำแห่งโลกขึ้นเมื่อพ.ศ. 2545 ซึ่งคณะกรรมการได้เสนอหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงต่อยูเนสโกและได้รับเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2546 โดยคณะกรรมการเห็นว่ายังมีอีกหลายจังหวัดในประเทศไทยที่มีมรดกอยู่อีกจำนวนมากในท้องถิ่น ทั้งที่อยู่ในความครอบครองของบุคคล ศาสนสถาน และหน่วยงานต่างๆที่มีการบันทึกไว้ และได้สำรวจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เช่นหอไตรกลางน้ำ วัดทุ่งศรีเมือง ศูนย์การเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมไทยอีสาน บ้านคำพอง อำเภอเมือง วัดสุปัตนารามวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานทรัพย์ในการก่อสร้างในปีพ.ศ. 2393 และศิลาจารึกวัดมหาวนาราม โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้เสนอศิลาจารึกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งชาติ ทั้งนี้เพื่อจัดทำทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำเหล่านั้นไว้ เพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองเอกสารไม่ให้ชำรุดสูญหาย หรือถูกทำลายไป และยังเป็นการเปิดโอกาสให้ได้ศึกษาค้นคว้าก่อให้เกิดการทำรงรักษาสืบทอดองค์ความรู้ของชาติต่อไป ประธานกรรมการแห่งชาติว่าด้วยแผนความทรงจำแห่งโลก ได้กล่าวว่าคณะกรรมการได้พิจารณาแล้ว เห็นว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีเอกสารที่มีการบันทึกตำนานเมืองอุบล การปฏิบัติของราชการ และมีเอกสารที่ถูกต้อง
ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้เตรียมขับเคลื่อนโครงการตำบลต้นแบบและการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคมในปี 2555 ค่ะ วันนี้ค่ะนายวิโรจน์มีแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการตำบลต้นแบบการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคมปี 2555 ณ ห้องประชุมโรงแรมรีเจนต์พาเลซอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนางอภิญญาชมภูมาศผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 74 จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่ากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีภารกิจในการให้ บริการสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์แก่กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้ประสบปัญหาทางสังคมโดยการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาในรูปแบบของสถานสงเคราะห์การประสานงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการสนับสนุนให้ชุมชนและท้องถิ่นจัดสวัสดิการสังคมเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาสามารถดำรงชีวิตและพึ่งพาตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีของมนุษย์ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 74 อุบลราชธานีจึงได้ร่วมกับหน่วยงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีและภาคีเครือข่ายทั้งระดับจังหวัดอำเภอและตำบลได้ร่วมกันบูรณาการดำเนินงานโครงการตำบลต้นแบบการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคมปี 2555 โดยการประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการบูรณาการงานคนและงบประมาณในการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสังคมอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้การบริหารจัดการการน้อมนำรูปแบบสายใยรักแห่งครอบครัวมาเป็นกระบวนการดำเนินงานอีกทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสร้างความอบอุ่นแก่ครอบครัวเลี้ยงลูกด้วยนมแม่พัฒนาอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและสร้างสรรค์การจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีโดยผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีตำบลนักพัฒนาชุมชนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลและคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีจำนวนทั้งสิ้นรวม100คนค่ะ
ค่ะทางด้านเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดนะคะได้แอบลักลอบโยนยาเสพติดในยามวิกาลค่ะจากภายนอกหวังข้ามกำแพงเรือนจำจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อส่งให้กับเครือข่ายยาเสพติดในเรือนจำค่ะ วันนี้นะคะที่เรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีนายชัยโรจน์ สินธุพุทธิพงศ์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าเมื่อคืนวันที่ 20 มีนาคม 2555 เวลาประมาณ 3 นาฬิกาเจ้าที่เรือนจำกลางได้ปฏิบัติหน้าที่และได้ควบคุมตัวนายชุมแสงกัญญาทองผู้ต้องหาอายุ 35 ปีได้ที่บริเวณกำแพงทางด้านทิศใต้เรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งได้ปีนรั้วลวดหนามเขตห่วงห้ามกำแพงเดินจากด้านนอกประมาณ 50 เมตรหวังส่งยาเสพติดให้กับเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดในเรือนจำกลางโดยใช้วิธีการโยนหรือยิงหนังสติ๊กเพื่อให้ข้ามกำแพงเข้าไปในบริเวณเรือนจำเจ้าหน้าที่เรือนจำจึงได้ควบคุมตัวไว้และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีทำการตรวจค้นกระเป๋าสะพายพบยาบ้าเม็ดกลมแบนสีแดง 157 เม็ดยาไอซ์บรรจุในถุงพลาสติกใสแบบกดปิดดึงเปิดจำนวน 1 ถุงโทรศัพท์มือถือ 3 เครื่องไฟแช็กจำนวน 7 อันเอ็นตกปลาค่ะ 1 ม้วนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพกระเป๋าดังกล่าวมีชายไม่ทราบชื่อและนามสกุลนำมาให้ตนให้นำสิ่งของเข้าไปในเรือนจำและไม่ทราบว่าในกระเป๋ามีสิ่งของอะไรบ้างซึ่งตนเองจะได้ค่าจ้างยาบ้าเป็นค่าตอบแทนจำนวน 100 เม็ดจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดผลปรากฏเป็นผลบวกค่ะและก็ยอมรับว่าตนเองได้เสพยาบ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยผู้ต้องหายอมรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาเพื่อสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดชุดหน่วยจักรยานลาดตระเวนเฝ้าระวังเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดหรือบุคคลภายนอกตามบริเวณรอบรั้วกำแพงภายนอกเรือนตลอดทั้งวันเพื่อเพิ่มมาตรการป้องกันและสกัดกั้นยาเสพติดในเรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีให้ลดลงหรือหมดไป
ตำรวจอำนาจเจริญค่ะสุดเจ๋งค่ะรวบหนุ่มสติเฟื่องที่บุกเดี่ยวใช้มือทุบตู้โชว์กระจกร้านทองรูปพรรณก่อนฉวยเอาสร้อยคอทองคำหนัก3 บาทไปใส่โชว์สาวในหมู่บ้านค่ะยอมรับว่าทำเลียนแบบหนังค่ะ จากกรณีโจรบุกเดี่ยวใช้มือทุบตู้โชว์เครื่องทองรูปพรรณห้างทองเยาวราชสาขาตลาดวิชิตศิลป์เทศบาลเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญและคว้าเอาสร้อยคอทองคำหนัก3 บาท1 เส้นวิ่งหลบหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าร้านเหตุเกิดเมื่อเช้าวันที่15 มีนาคมที่ผ่านมาต่อมาพันตำรวจเอกวีรพงษ์พงพุ่มผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญนำกำลังเจ้าหน้าที่บุกจับนายเมธีมีชัยหรือสอนรามอายุ19 ปีนักศึกษาชั้นปีที่1วิทยาลัยมีชื่อแห่งหนึ่งขณะพักอยู่ที่บ้านเลขที่7หมู่9บ้านโคกสวัสดิ์ตำบลนาผืออำเภอเมืองอำนาจเจริญนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองเกิดเหตุโดยนายเมธีหรือที่ชอบเรียกตัวเองว่าสอนรามรับสารภาพว่าเป็นผู้บุกเดี่ยวใช้มือทุบตู้โชว์ก่อนหยิบเอาสร้อยคอทองคำหลบหนีมาจริงสำหรับสาเหตุเพราะดูจากภาพยนตร์ที่มีคนร้ายบุกชิงทองจากร้านทองได้โดยง่ายจึงได้ลองทำโดยไม่ได้ใช้อาวุธเหมือนคนร้ายหลังได้ทองก็นำมาใส่โชว์สาวในหมู่บ้านและไม่ได้คิดหลบหนีกระทั่งเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกุมขณะที่นายเมธีมาทำแผนนะคะก็มีประชาชนมามุงดูอยู่เป็นจำนวนมากขณะเดียวกันเพื่อนบ้านนายเมธีได้เปิดเผยว่านายเมธีเป็นคนสติเฟื่องคิดไม่เหมือนคนทั่วไปปัจจุบันต้องได้รับการตรวจจากแพทย์จากโรงพยาบาลจิตเวชเป็นประจำทุกเดือนด้วย
ค่ะจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งในขณะนี้นะคะทำให้ลำน้ำลำมูลน้อยที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีลดลงเป็นอย่างมากค่ะกระทบการเลี้ยงปลาต้องให้อาหารน้อยลงแล้วก็ป้องกันเรื่องของน้ำเสียด้วยค่ะ วันที่ 21 มีนาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานสภาพลำน้ำมูลน้อย ลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูล ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีระดับน้ำลดลง ส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงปลาในกระชังของชาวประมงริมแม่น้ำ โดยต้องแยกปลาจากเดิมกระชังละ 1,500 ตัว ให้เหลือเพียงครึ่งเดียวเพื่อลดความแออัดตามปริมาณน้ำที่ลดลง และให้ปลามีออกซิเจนหายใจได้อย่างเพียงพอ ขณะเดียวกันชาวประมงผู้เลี้ยงยังระบุอีกว่าต้องควบคุมการให้อาหารในปริมาณพอดี เพราะหากอาหารปลาเหลือตกค้างในกระชังจำนวนมากจะทำให้น้ำเน่าเสีย มีผลทำให้ปลาเลี้ยงตายได้ รวมทั้งปริมาณน้ำที่สูงกว่าท้องน้ำเพียง 2-3 เมตรทำให้สารเคมีตกค้างจากการทำเกษตรกรรมในบริเวณใกล้เคียง มีความเข้มข้นต้องคอยตรวจสอบดูความผิดปกติของปลา พร้อมงดนำปลารุ่นใหม่ปล่อยเลี้ยงในระยะนี้ด้วยค่ะ
ส่วนสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะยังส่งผลต่อชาวสวนมะนาวค่ะผลผลิตไม่ออกลูกทำให้พ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดอุบลราชธานีต้องสั่งซื้อมะนาวจากลาวเข้ามาขายในราคาที่แพงนะคะแพงสุด 5-7 บาทค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานสภาพอากาศที่ร้อนของจังหวัดอุบลราชธานีส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรทำให้สินค้าหลายชนิดปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะมะนาวภายในประเทศมีผลผลิตไม่เพียงพอแก่ความต้องการทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเทศบาลนครอุบลราชธานีต้องสั่งซื้อมะนาวจากประเทศลาวซึ่งมีผลขนาดเล็กและมีน้ำน้อยกว่ามะนาวไทยแต่ต้องนำมาจำหน่ายในราคาที่แพงเฉลี่ยลูกละ 5-7 บาทเพราะแหล่งเพาะปลูกมะนาวในประเทศได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดจนมะนาวไม่ออกผลผลิตในขณะที่ผักชนิดอื่นเช่นผักคะน้าได้ปรับราคาขึ้นอีกเท่าตัวจากเดิมกิโลกรัมละ 20-25 บาทเป็น 45-50 บาทกะหล่ำปลีจากกิโลกรัมละ 8-15 บาทขณะนี้ก็เป็น 25-30 บาทผักชีวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาททางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีระบุว่าสภาพอากาศในสัปดาห์นี้ไปถึงสิ้นเดือนมีนาคมอีสานใต้ยังมีอุณหภูมิสูงเฉลี่ย 35-38 องศาเซลเซียสทำให้น้ำระเหยเร็วเกษตรกรควรหาฟางมาคลุมโคนต้นเพื่อลดการระเหยของน้ำผิวดินไม่ให้พืชผักเสียหายและควรให้น้ำกับผลผลิตมากกว่าปกติเพื่อให้ผลผลิตมีน้ำเลี้ยงลำต้นได้อย่างเพียงพอค่ะ
ค่ะทางด้านวัดชัยมงคลนะคะเตรียมจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุค่ะพร้อมกับงานประเพณีบุญผะเหวดในปี 2555 ค่ะวันที่ 21 มีนาคม 2555 เวลา 11:30 น.พระครูจิตวิสุทธิยานเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลและเจ้าคณะอำเภอม่วง 30 ได้กล่าวว่าทายกทายิกาคุ้มวัดชัยมงคลได้เตรียมจัดงานพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธนวราชิบพิตรหรือว่าหลวงพ่อบุญมีพระเจ้าใหญ่ชัยมงคลมิ่งเมืองหลวงพ่อบุญเหลือและร่วมส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุปิดทองรูปหล่อเหมือนพระครูชิโนวาทสาธรทำบุญทักษิณานุปทานน้อมถวายแด่บูรพาจารย์งานห่วมกันกินข้าวปุ้นเอาบุญพเวทขึ้นในวันที่ 23-24 และ 25 มีนาคม 2555 นี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวพุทธไว้ให้ลูกหลาน พร้อมกับเป็นการสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย สำหรับภายในวันที่ 23 มีนาคม 2555 ขอเชิญประชาชนนะคะร่วมบวชชีพราหมณ์ รับฟังพระธรรมเทศนา โดยพระธรรมทิติยาน เจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุทธ์พร้อมกับสวดคาถาพุทธาภิเษกและนั่งเจริญสมาธิภาวนาตลอดคืน จากนั้นวันที่ 24 มีนาคม 2555 ชาวบ้านแห่พระเวสสันดร เข้าเมืองรับฟังเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน พร้อมงานเฉลิมฉลอง และวันอาทิตย์ที่ 25 มีนาคม 2555 เวลา 5 นาฬิกา ขอเชิญประชาชนทำพิธีแห่ข้าวพันก้อน จากนั้นค่ะรับฟังเทศมหาเวสสันดรชาดกตลอดทั้งวัน พร้อมกับการถวายกันหลอนจากชาวคุ้มวัดชัยมงคล ทั้งนี้ประชาชนที่สนใจที่จะทำบุญในงานดังกล่าว พร้อมกับการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุสามารถร่วมงานได้ถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้ค่ะ
ทางด้านกรมการจัดหางานค่ะก็รับสมัครแรงงานไทยเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 มีนาคม 2555 นี้ค่ะ นายสมบัตินิเวศรัตน์จัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีได้รับแจ้งจากกรมการจัดหางานว่าได้มีประกาศคณะอนุกรรมการจัดส่งแรงงานไทยไปสาธารณรัฐเกาหลีภายใต้ระบบการจ้างแรงงานต่างชาติเรื่องการรับสมัครสอบความสามารถภาษาเกาหลีเพื่อสมัครไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลีตามระบบการจ้างแรงงานต่างชาติหรือ EPS ครั้งที่ 12 โดยกรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานผู้ส่งทำหน้าที่ในการรับสมัครคัดเลือกและจัดส่งคนหางานไปทำงานโดยคนงานที่จะเดินทางไปทำงานก็ต้องผ่านการทดสอบความสามารถภาษาเกาหลีตามที่ทางการเกาหลีกำหนดคณะอนุกรรมการจัดส่งแรงงานไทยไปสาธารณรัฐเกาหลีภายใต้ระบบการจ้างแรงงานต่างชาติจึงได้มีประกาศรับสมัครทดสอบความสามารถภาษาเกาหลีเพื่อสมัครไปทำงานตามระบบการจ้างงานต่างชาติ คือลักษณะอาชีพและประเภทงานอุตสาหกรรมงานก่อสร้างและงานเกษตรเลี้ยงสัตว์คนหางานก็จะได้รับเงินเดือนตามค่าจ้างขั้นต่ำที่ทางการเกาหลีกำหนดนะคะโดยมีกำหนดการรับสมัครสอบรับสมัครระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 มีนาคม 2555 ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาสมัครด้วยตนเองได้ที่สำนักบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานหมายเลขโทรศัพท์ 02-245-6716 สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมาตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหมายเลขโทรศัพท์ 044-257-710 สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหมายเลขโทรศัพท์ 042-124-260 และสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางหมายเลขโทรศัพท์ 054-265-0512 และจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบและกำหนดการสอบ ประกาศหมายเลขผู้มีสิทธิ์สอบและสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 19 เมษายน 2555 หรือผู้สนใจสมัครทดสอบเพื่อไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลีนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีเลขที่ 109 หมู่ที่ 8 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 045206226 ต่อหมายเลข 16
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดกันที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูสันในนะคะราคากิโลกรัมละ120 บาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ120 บาทหมูบดราคากิโลกรัมละ105 บาทส่วนราคาปลาค่ะปลานิลราคากิโลกรัมละ75 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ100 บาทราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ70 บาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาทปีกบนราคากิโลกรัมละ90 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ80 บาทส่วนราคาไข่ไก่ค่ะไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ105 บาทไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ95 บาทไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ90 บาทไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ85 บาทส่วนราคาผักสดค่ะผักคะน้าราคากิโลกรัมละ1ราคากิโลกรัมละ10 บาทค่ะกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ15 บาทกระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาทหอมแดงราคากิโลกรัมละ20 บาทค่ะ
ติดตามกันต่อกับสภาพอากาศประจำวันพุธที่ 21 มีนาคม 2555 ค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 35-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:12 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกาค่ะ ไปดูที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามนะคะที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ 24 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญอุณหภูมิ 24 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปิดท้ายกันที่ประเทศลาวค่ะที่นครเวียงจันทร์อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2555 ภาคปกติจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 ภาคการศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไปจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดและซื้อระเบียบการได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนโทรศัพท์ 045-535-2000 ต่อหมายเลข 1110 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดอบรมการผลิตรายการโทรทัศน์ฟรีเน้นความรู้ความเข้าใจในการผลิตสื่อวิดีทัศน์การถ่ายทำตัดต่อ กราฟิกอบรมด้วยโปรแกรมที่ทันสมัยและวิทยากรที่มีประสบการณ์ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 เมษายน 2555 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรับจำนวน 40 คนผู้สนใจสอบถามรายละเอียดการสมัครได้ที่คุณทิติตารีธงชัยฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษาสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหมายเลขโทรศัพท์ 045-288-400 ถึง 3 ต่อหมายเลข 1801 หรือโทรศัพท์ 082-368-8314 เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญร่วมสมัครการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครอุบลคัพประจำปี 2555 ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2555 โดยจัดการแข่งขันทั้งหมด 3 ชนิดกีฬา ซึ่งประกอบด้วยบาสเกตบอล ฟุตซอล และฟุตบอล ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 045-246-060 ต่อ 129 และ 139 ในวันและเวลาราชการ กรมการจัดหางานได้รับมอบอำนาจจากมูลนิธิเพื่อสาธารณประโยชน์ องค์กรพัฒนาแรงงานระดับนานาชาติ หรือ IM ประเทศญี่ปุ่น จะดำเนินการคัดเลือกคนไทยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2555 ผู้ฝึกงานจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเดือนละ 80,000 เยน หรือประมาณ 32,080 บาท มีที่พัก ประกันภัย สาธารณูปโภคต่างๆ ในเดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 36 จะได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างตามที่กฎหมายกำหนด และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ 109 หมู่ที่ 8 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045-206-226 ถึง 8 ต่อหมายเลข 16
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะที่ถามคุณผู้ชมไปว่าหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงได้รับเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกในเดือนใดค่ะสำหรับคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ1ค่ะเดือนตุลาคมนะคะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยค่ะติดต่อรับของรางวัลนั้นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดา ได้2ที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ะส่วนท้ายข่าววันนี้นะคะขอขอบคุณเนวาดารักคุณค่ะรวมไปถึงห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรนะคะและก่อนออกจากบ้านในวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV นะคะและติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทางทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ